ครับก็เปิดประชุมนะครับสำหรับในส่วนของพื้นฐานประจำวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับ ก็เป็น ตัว บี ที เอส นะครับก็ประกาศกำไรในไตรมาสสี่เนี่ยออกมาอยู่ที่ สี่ร้อยสิบสาม ล้านบาทนะครับก็เพิ่มขึ้นมากจากปีก่อนที่ หกสิบหก ล้านบาทนะครับ เนื่องจากปีก่อนเนี่ยเขามีการปรับปรุงบัญชีด้วยนะฮะเดิมเนี่ยรายงานว่ากำไรจะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาทนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ต่ำกว่าที่เรามองไว้ ห้าร้อยหกสิบห้า ล้านนะครับอันนี้ก็จากต้นทุนแล้วก็ เอส จี แอนด์ เอ ที่ออกมาสูงกว่าคาดนะครับในไตรมาสสี่เนี่ยรายได้ เพิ่มลดลงประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะครับ รายได้จากการให้บริการเนี่ยยังโตได้ดีที่ประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่รายได้อสังหาริมทรัพย์เนี่ยลดลงไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เนื่องจากการโอนโครงการ Abstract นะครับพหลโยธินที่ลดลงเหลือแค่ ห้าสิบสาม ห้องนะฮะจากปีที่แล้วที่โอนไป หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ห้องต้นทุนก็ปรับตัวลดลงนะครับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็มาจากต้นทุนอสังหาริมทรัพย์ที่ลดลงตามการโอนนะครับแล้วก็ต้นทุนบริการเนี่ยโตขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เอส จี แอนด์ เอ เพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็รายได้อื่นๆเพิ่มขึ้นมากจากดอกเบี้ยรับที่เพิ่มขึ้นนะครับเอ่อก็มีการประกาศจ่ายปันผลครั้งสุดท้ายนะครับออกมาด้วยที่ ยี่สิบเอ็ด สตางค์ต่อหุ้นนะฮะ เอ็กซ์ ดี วันที่ ห้า มิถุนายนนี้นะครับเอ่อก็มากกว่าที่คาดไว้ที่ สิบสอง สตางค์ต่อหุ้นนะครับเนื่องจากตัวบริษัทเองเนี่ยได้มีการจ่ายเงินปันผลคิดเป็นเงินรวมเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดสิบสาม ล้านนะครับหรือคิดเป็นต่อหุ้นที่ หกสิบ สตางค์ต่อหุ้นซึ่งมากกว่านโยบายที่เขาประกาศด้วยว่าเขาจะจ่ายไม่น้อยกว่า หกพัน ล้านบาทนะครับ บี ที เอส เนี่ยจะมีการประชุมในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้นะครับแล้วก็จะขอดู อีกครั้งหนึ่งว่าจำเป็นต้องมีการปรับประมาณการในปี ห้าแปด หรือไม่นะครับ ก็ยังคงคำแนะนำซื้อนะครับราคาพื้นฐานมองไว้ที่ เก้าบาทเจ็ดสิบ นะครับ ตัว บี ที เอส จี เอ เอฟ นะครับก็ประกาศกำไรในไตรมาสสี่ก็อ่อนกว่าที่คาดเช่นเดียวกันนะครับ โดยประกาศกำไรโดยไม่รวมนะครับการประเมินสินทรัพย์นะครับออกมาอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านนะครับเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ เทียบ คิว on คิว ต่ำกว่าที่เรามองไว้ เก้าร้อยหกสิบสอง ล้านนะฮะเนื่องจากรายได้สุทธิที่จิ๊บเนี่ยได้รับมาต่ำกว่าที่คาดนะฮะเนื่องจากค่าใช้จ่ายในการเดินรถที่สูงกว่าคาดนะครับโดย ผู้ใช้บริการในไตรมาสสี่นะครับอยู่ที่ประมาณสัก ห้าสิบเจ็ด ล้านเที่ยวนะครับรายได้ต่อตั๋วเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง บาทนะครับก็ใกล้เคียงกับที่เรามองไว้ ยี่สิบเจ็ด บาทนะครับจึงทำให้มีรายได้จากค่าโดยสารเนี่ยเพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คิว on คิว แล้วก็ใกล้เคียงกับที่มองไว้นะครับแต่ตัวค่าใช้จ่ายในการเดินรถรวมนะครับเพิ่มขึ้นถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มากกว่าที่เราคาดไว้ตัวเลขเดียวกันก็คือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะก็เลยทำให้รายได้สุทธินะครับที่ตัว บี ที เอส จิ๊บ เนี่ยได้รับต่ำกว่าที่มองไว้แล้วก็ได้ประกาศจ่ายเงินปันผลในไตรมาสสี่ออกมาอีก ศูนย์จุดหนึ่งห้าสี่ บาทต่อหุ้นนะฮะ เอ็กซ์ ดี วันที่ สี่ มิถุนายนนะครับ จิ๊บก็จะมีการจัดประชุมวันเดียวกับ บี ที เอส นะครับก็ขอดูอีกครั้งหนึ่งว่าจำเป็นต้องปรับประมาณการหรือไม่นะครับก็ยังคงคำแนะนำซื้อนะครับราคาพื้นฐานมองไว้ที่ สิบสี่ เอ่อ สิบเอ็ดบาทสี่สิบ นะครับแล้วก็ตัว วี จี ไอ นะครับ ก็เป็นอัปเดตนะครับ ถ้าหากดูในแง่ของผลประกอบการนะครับในไตรมาสสี่นะครับก็จะพบว่ากำไรเนี่ยยังคงปรับตัวลง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะครับมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ล้าน แล้วก็ต่ำกว่าที่เรามองไว้สักประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ่ออันนี้ก็มาจาก <coughs> เอ่อจากรายได้รวมนะที่ลดลงไปประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ่อเนื่องจากระบบ รายได้จากระบบ บี ที เอส เนี่ยยังคงเติบโตได้ดีที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เนื่องจากรายได้ในศูนย์การค้าแล้วก็สื่ออาคารเนี่ยปรับตัวลดลงประมาณ ยี่สิบหก แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะฮะอันนี้ก็เป็นผลจากผลกระทบนะฮะในเรื่องของการเมืองนะครับแล้วก็ภาวะเศรษฐกิจนะครับที่ส่งผลให้เม็ดเงินโฆษณาเนี่ยชะลอตัวลงนะครับในแง่ของต้นทุนแล้วก็ค่าใช้จ่ายขายและบริหารยังเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะเนื่องจากค่าเสื่อมของสื่อใหม่ๆที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็การขยายพื้นที่รวมไปถึงบุคลากรด้วยนะครับทั้งปีเนี่ยกำไรยังโตได้ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับแล้วก็ได้ประกาศจ่ายเงินปันผลเป็นเงินสดที่ สิบสาม สตางค์ต่อหุ้นนะครับแล้วก็ให้ใบสำคัญแสดงสิทธิ์ในสัดส่วน สี่ หุ้นเดิมต่อหนึ่งหุ้นเอ่อต่อหนึ่งใบสำคัญแสดงสิทธิ์นะครับฟรีนะครับอายุ สี่ ปีราคาใช้สิทธิ์ที่ สิบสี่ บาทนะครับจะ X วันเดียวกันก็คือวันที่ เก้า กรกฎาคมนะครับในไตรมาสหนึ่งเนี่ยแนวโน้มนะครับหากเทียบ year on year เรายังมองว่ายังคงลดลงอยู่นะครับปัจจัยการเมืองแล้วก็เศรษฐกิจนะครับแล้วก็จะดีขึ้น Q on Q นะครับเอ่อเนื่องจากสัญญาณการฟื้นตัวในเดือนเมษาเนี่ยยังโตได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยในไตรมาสสี่นะครับแล้วก็เริ่มเข้าสู่ช่วงของ High Season แล้วด้วยนะครับก็ทำให้โดยปกติก็จะสูงขึ้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็การทำรัฐประหารนะฮะก็คงต้องติดตามว่าผลผลกระทบจะมีอะไรเพิ่มมากกว่านี้อีกหรือเปล่านะครับในเรื่องของการขยายรูปแบบสื่อโฆษณามากขึ้นเนี่ยจะใช้วิธีในเรื่องของการเข้าไปถือหุ้นนะครับอย่างเช่นที่ทำไปแล้วกับตัว Delight แล้วก็ที่ล่าสุดก็คือตัว Marco ที่เข้าไปถือหุ้น ยี่สิบสี่จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเงินลงทุน หกร้อยหกสิบสอง ล้านนะครับอันนี้ก็จะช่วยเพิ่มความหลากหลายของสื่อโฆษณาให้มากขึ้นนะครับแล้วก็ยังสามารถกำหนดกลยุทธ์ในการขายโฆษณาร่วมกันได้นะซึ่งมองว่าน่าจะทำให้การขายดีขึ้นนะฮะแล้วก็ในปีนี้เนี่ยอาจจะมีการลงทุนในบริษัทอื่นที่ทำธุรกิจโฆษณาสมัยใหม่เพิ่มมากขึ้นอีกนะครับ ผู้บริหารเนี่ยยังคงมีมุมมองนะครับในแง่ของปีนี้ว่ารายได้จะโต สิบสามถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็จะมีในเรื่องของค่าเสื่อมของสื่อใหม่ๆเพิ่มขึ้นเข้ามานะครับการในส่วนของมาโคเนี่ยหากดูในไตรมาสหนึ่งนะครับเราพบว่ากำไรของมาโคเนี่ยถือว่าเติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็คาดว่าจะเริ่มรับรู้ส่วนแบ่งกำไรจากมาโคได้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเราได้มีการปรับในเรื่องของกำไรในส่วนของตัว วี จี ไอ ลงนะฮะเนื่องจากค่าใช้จ่ายและค่าเสื่อมที่เพิ่มขึ้นนะครับเมื่อรวมกับส่วนแบ่งกำไรที่จะรับรู้กับมาโคนะครับเอ่อก็จะทำให้กำไรเนี่ย เมื่อเทียบกับของเดิมเนี่ย ลดลงแค่เล็กน้อยนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราได้มีการปรับการประเมิน มูลค่านะครับเป็น sum of the part นะครับก็คือรวมของ วี จี ไอ ที่ พี อี ยี่สิบห้า เท่ากับ Makro ที่ พี อี สิบห้า เท่านะครับราคาพื้นฐานเนี่ยอยู่ที่ สิบบาทยี่สิบ นะครับก็ยังคงให้คำแนะนำเหมือนเดิมก็คือทยอยขายนะครับแล้วก็วันนี้จะมี warrant เข้ามาใหม่หนึ่งตัวนะครับก็คือตัว เอ เจ พี ขีดว หนึ่ง นะครับอันนี้จัดสรรให้กับผู้ถือหุ้นเดิมเมื่อวันที่ สี่ เมษายนนะครับในสัดส่วน สอง หุ้นเดิมต่อ หนึ่ง หน่วยนะครับฟรีนะครับจำนวนที่เข้าเนี่ยก็ใกล้เคียง หนึ่งร้อย ล้านหน่วยนะครับอัตราการใช้สิทธิ์ก็คือ หนึ่ง ใบสำคัญแสดงสิทธิ์ต่อ หนึ่ง หุ้นสามัญนะครับราคาใช้สิทธิ์ สาม บาทนะครับ อาอายุ สาม ปีนะครับใช้สิทธิ์ได้แค่ สาม ครั้งนะครับ ก็คือทุกต้นเดือนพฤษภาคมนะครับของแต่ละปีนะครับ หากประเมินมูลค่าที่แท้จริงเอาราคาหุ้นแม่ลบด้วยราคาใช้สิทธิ์เนี่ยตัว เอ เจ พี ว หนึ่ง เนี่ยจะมีมูลค่าเหมาะสมอยู่ที่ สามจุดศูนย์ห้า บาทนะครับราคาปิดแม่ที่ หกจุดศูนย์ห้า บาทนะครับแต่หากประเมินด้วยวิธี Black-Scholes Model นะครับราคาพื้นฐานนะครับบน volatility ที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาเหมาะสมของ เอ เจ พี ว หนึ่ง เนี่ยจะอยู่ที่ สี่จุดสามห้า ถึง สี่จุดเจ็ดหนึ่ง บาทนะครับ
ธนาคารกรุงไทยนะครับก็รายงานแบบแสดงสินทรัพย์และหนี้สินเดือนเมษายนนะครับออกมาเป็นธนาคารสุดท้ายนะครับ สินเชื่อยังคงเติบโตนะครับแต่แค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ month on month นะครับทำให้สินเชื่อเติบโตจากสิ้นปี ห้าหก นะครับ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ด้านเงินฝากนะครับหดตัวลงนะครับสวนกับสินเชื่อนะครับโดยหดตัวลง หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ month on month นะครับ อย่างไรก็ตามเงินฝากยังคงเติบโตเมื่อเทียบกับสิ้นปี ห้าหก นะครับที่ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ year to date นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับการเพิ่มขึ้นของสินเชื่อและการหดตัวลงของเงินฝากส่งผลให้สัดส่วนสินเชื่อต่อเงินฝากนะครับปรับเพิ่มสูงขึ้น เป็น เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเดือนก่อนที่อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่าเดือนเมษายนนะครับสินเชื่อ เค ที บี ยังเติบโตได้นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันมันนะครับแต่ก็เป็นอัตราการเติบโตที่น้อยที่สุดในปี ห้าเจ็ด นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เค ที บี ยังคงเป็นธนาคารที่มีสินเชื่อเติบโตมากที่สุดนะครับเมื่อเทียบกับธนาคารขนาดใหญ่ และเป็นอันดับสองนะครับรองจากสิบธนาคารที่ทางฝ่ายทำการศึกษานะครับเป็นรองเพียง เค เค พี ธนาคารเดียวเท่านั้นนะครับ ในส่วนผลประกอบการไตรมาสสองนะครับคาดว่าจะเติบโตได้ทั้ง คิว วัน คิว และ Year on Year นะครับ โดยเมื่อเทียบ คิว วัน คิว ค่าใช้จ่ายพนักงานที่ลดต่ำลงนะครับเนื่องจากปกติ เค ที บี จะมีการจ่ายโบนัสให้กับพนักงานในช่วงไตรมาสหนึ่ง ทำให้ในไตรมาสสองนี้นะครับค่าใช้จ่ายพนักงานจะลดต่ำลงและน่าจะทำให้ผลประกอบการโดยรวมปรับตัวสูงขึ้นนะครับ และเมื่อเทียบกับไตรมาสสองปีก่อนนะครับคาดว่าผลประกอบการปีนี้จะเพิ่มขึ้นได้นะครับจากสำรองที่ลดต่ำลงนะครับ อย่างไรก็ตามยังคงต้องติดตามการตั้งสำรอง เค ที บี นะครับที่อาจจะมีการตั้งสำรองพิเศษได้ในไตรมาสนี้นะครับหลังจากไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมานะครับมีเพียงการตั้งสำรองปกติเท่านั้น ยังคงประมาณการกำไรปี ห้าเจ็ด นะครับของ เค ที บี ไว้เหมือนเดิมนะครับที่ สามหมื่นสี่พัน ล้านนะครับ และคาดว่าจะมีการจ่ายปันผล เก้าสิบ สตางค์ต่อหุ้นนะครับคิดเป็นผลตอบแทนเงินปันผลที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ความวุ่นวายทางการเมืองนะครับอาจจะส่งผลให้สินเชื่อ เค ที บี ชะลอตัวลงนะครับและทำให้ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากโครงการลงทุนขนาดใหญ่หมดไป แต่เมื่อเทียบราคาพื้นฐานที่ ยี่สิบเอ็ด บาทนะครับกับราคาปัจจุบันยังมีส่วนต่างพอสมควรนะครับ และ เค ที บี เป็นธนาคารที่มีปันผลโดดเด่นในกลุ่มธนาคารขนาดใหญ่แนะนำซื้อนะครับ
Symphony นะคะก็ใน quarter หนึ่งออกกำไรออกมาเนี่ยก็เพิ่มขึ้น สามสิบสอง เอ่อโทษนะคะ ตัวกำไรออกมาเนี่ยลดลงนะคะ ก็เนื่องจากว่ามีต้นทุนซ้ำซ้อนนะคะ แต่ถ้ามาดูตัวรายได้ในรายได้ยังโตขึ้นมาดีอยู่นะคะ ไอ้ที่เรื่องต้นต้นทุนซ้ำซ้ำซ้อนก็คือว่าเขาอยู่ในช่วงการลงทุนขยายโครงข่ายของตัวเองเนี่ย แล้วก็ยังต้องมีการเช่ากับคนอื่นด้วยนะคะ เพราะว่ายังมีลูกค้าที่เติบโตอยู่ แล้วก็การลงทุนของโครงข่ายของตัวเองยังไม่ได้สามารถใช้ได้นะ เพราะอยู่ในช่วงการลงทุนอยู่ กำไรก็เลยออกมาลดลงนะคะ แต่เรามองว่าในครึ่งปีหลังเนี่ยกำไรของตัว Symphony เนี่ยจะมีทิศทางที่ดีขึ้น เพราะว่าหลังจากที่โครงข่ายของตัวเองได้ใช้บริการได้ในครึ่งปีหลังเนี่ยก็จะจะยกเลิกการเช่าไปนะคะ ดังนั้นต้นทุนในเรื่องการเช่าเนี่ยก็จะไม่ซ้ำซ้อนกับต้นทุนของการลงทุนใหม่ ดังนั้นมองว่า margin ของในครึ่งปีหลังก็จะมีทิศทางที่ดีขึ้นนะคะกอบกับการเติบโตของธุรกิจ ในเรื่องของตัวการให้บริการ Internet Access เอง หรือตัว Private Network นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งรายได้คือ ไอ พี ไอ พี แอล ซี เนี่ยตัวนี้มีการเติบโตที่ดีขึ้นค่อนข้างมากนะคะ ก็เลยเรายังมองว่ากำไรในทั้งปีเนี่ยเรามองการเติบโตไว้ที่ เก้าจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ คือที่เก้า growth ไม่เยอะในใน growth ไม่เยอะถ้าเทียบ year on year แล้ว เก้าจุดหนึ่งหก เพราะว่าในครึ่งปีแรกยังมีเรื่องต้นทุนที่สูงอยู่ แต่ถ้าโดยรวมแล้ว ถ้าในครึ่งปีหลังดีขึ้นในปีหน้าก็จะมีทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ แนะนำทยอยซื้อราคาพื้นฐาน สิบเจ็ด บาทนะคะ
กลุ่มธนาคารนะครับสิบธนาคารที่ทางฝ่ายทำการศึกษานะครับรายงานแบบแสดงสินทรัพย์และหนี้สินเดือนเมษายนนะครับสินเชื่อเติบโตจากเดือนก่อนนะครับเพียง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ น้อยกว่าเดือนก่อนนะครับที่สินเชื่อเติบโต ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้สินเชื่อเติบโตจากสิ้นปี ห้าหก นะครับแค่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แอล เอช Bank นะครับกลับมาเป็นธนาคารที่มีสินเชื่อเติบโตมากที่สุดในเดือนเมษายนนะครับที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ month on month นะครับหลังจากใน สาม เดือนก่อนหน้านะครับ แอล เอช Bank มีสินเชื่อหดตัวมาโดยตลอด แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เค เค พี นะครับที่แม้ว่าจะมีสินเชื่อหดตัว ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ month on month ในเดือนเมษายนนะครับก็ยังคงเป็นธนาคารที่มีสินเชื่อเติบโตมากที่สุดในปี ห้าเจ็ด นะครับที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ คาดว่าผลประกอบการของกลุ่มธนาคารนะครับอาจจะทรงตัว คิว ออน คิว นะครับเนื่องจากสินเชื่อที่ค่อนข้างจะชะลอตัวนะครับและรายได้ค่าธรรมเนียมก็อาจจะปรับลดลงนะครับตามการชะลอตัวของสินเชื่อ แต่ค่าใช้จ่ายจะปรับลดลงได้บ้างนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับทางฝ่ายยังคงคาดว่าผลประกอบการของกลุ่มธนาคาร จะยังคงเติบโตขึ้นในปีนี้นะครับ โดยคาดว่าทั้ง สิบ ธนาคารจะมีกำไรสุทธิรวมกันที่ สองแสน ล้านนะครับ เพิ่มขึ้นจากปีก่อนที่ สองเปอร์เซ็นต์ การทำรัฐประหารนะครับอาจจะส่งผลต่อการเติบโตของสินเชื่อและการลงทุนในกลุ่มธนาคารนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ทางฝ่ายมองว่าราคาหุ้นที่ปรับลดลงนะครับ เป็นโอกาสในการลงทุนธนาคารที่มีพื้นฐานดีนะครับ โดยเฉพาะธนาคารขนาดใหญ่นะครับ เลือก บี บี แอล เป็นหุ้น top pick นะครับ เนื่องจากว่า บี บี แอล นะครับมีฐานสินเชื่อส่วนใหญ่นะครับเป็นสินเชื่อขนาดใหญ่ ซึ่งจะได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจน้อยกว่าสินเชื่อประเภทอื่นนะครับ นอกจากนี้ บี บี แอล ยังเป็นธนาคารที่รองรับความเสี่ยงได้มากนะครับ จากการเป็นธนาคารที่มีสัดส่วนสำรองต่อ เอ็น พี แอล สูงที่สุดในกลุ่มนะครับ ให้ราคาพื้นฐาน บี บี แอล ไว้ที่ สองร้อยยี่สิบสาม บาท แนะนำซื้อนะครับสำหรับ บี บี แอล ขอปิดประชุมในส่วนพื้นฐานครับ